Get Chrome-ified while driving เราจะต้องได้สถานะเคลือบโครมขณะที่กำลังขับรถนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีการไปลงที่ Central Gas Station จากนั้นก็ขับรถเข้าไปที่วงพายุได้เลย วงพายุนี้ก็คือพายุโครมนะคะทรายจะขับจาก Central Gas Station ไปยังเมือง Herald Sanctum เพราะว่าตรงนั้นมีพายุโครมที่เรามองเห็นกันไกลๆเนี่ยหนึ่งอัน พายุนี่ก็จะมีการเปลี่ยนที่นะคะ พายุอื่นนะที่ไม่ใช่ที่เมือง Herald Sanctum อะค่ะ เห็นไหมคะมันเปลี่ยนไปที่ Flutter Bar แล้ว เลือกเอาสักคันหนึ่งนะคะ แต่ส่วนตัวทรายคิดว่าทรายจะไปเอาที่มันเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะดีกว่า ถ้าเป็นรถที่แบบเป็นคันใหญ่ๆเหมือนรถสิบล้อค่ะ มันจะขับยากกว่าแล้วก็ช้ากว่านิดนึงแม้ว่าเราจะทำการ มอดล้อแล้วก็ตามค่ะ เอาล่ะ ได้มาแล้วก็ทำการขับต่อได้เลย <laughs> พยายามอย่าขับคว่ำแบบนี้นะคะ เออแล้วทรายก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติเราขับแล้วก็เพื่อนเป็นคนปา Chrome Splash ใส่รถให้เนี่ย มันจะได้ไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าได้ก็ดีใจด้วย ถ้าไม่ได้ก็ทำแบบทรายนะคะ คือทรายมาทำแบบนี้ให้ดูเพราะว่าเผื่อมีคนที่เล่นคนเดียวก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็เนี่ยแบบนี้แหละค่ะง่ายสุด พอเข้าไปชนพายุปุ๊บนะคะ ก็จะได้สถานะ Chromify เรียบร้อย ผ่าน quest แบบ easy สุดๆค่ะ